เออพลิกไม่ทัน
อ่ะ สุดท้ายของประเภทเพลงไทยสากลนะคะ
ครับผม
มาจากคณะศิลปศาสตร์ เอส อี เอ เอส ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
คืออะไรรู้ไหม
คือ
Southeast Asian Studies ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่อ่า
ใช่ไหมคะ มาไหมเพื่อนมาไหม อยู่ตรงไหนขอเสียงหน่อยสิคะ
โอ้โห
โอเค ยังไม่ได้ทานข้าวเย็น
กระจายอยู่ทั่วไป
อ่ะเดี๋ยวหลังจากที่ฟังเพื่อนร้องแล้วขอเสียงดังกว่านี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ น้องจะมาในเพลงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจของ อี ที ซี ค่ะ
ครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับ TB สิบเอ็ด น้องมิกซ์ศิรวิทย์เงารุ่งเรือง
เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกทุกสิ่งดีร้าย ล้วนมีความสำคัญ มีคนดีๆนับร้อยพัน แต่อย่างเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป อย่างที่ใจต้องการ ปะปาดิดาปะปะ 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 เธอ เธออาจจะลืมสังเกต มีอารมณ์พิเศษ เกิดกับเธอและฉัน โอ้ เกิน กว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะคำตอบเหล่านั้น ฉันรู้มันด้วยใจ มีคนดีๆนับร้อยพันแต่อย่างเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้ หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป อย่างที่ใจต้องการหากว่าฉันต้องการคู่เคี สักคน ผ่านชีวิตร้อนหนาวผ่านแดดและฝนก็อยากให้เธอ อยู่กับฉัน ชูมือขึ้นครับ เออ เออ ขอมือหน่อย ตรงนี้เป็นไง สวยงาม ตรงกลางเป็นไงครับ อ่าสวยงามครับ ฝั่งนี้ล่ะ ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้ว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ ไม่รักใคร นอกจากเธอ อย่างที่ใจ ต้องการ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห มิก
โอ้โห
เวทีกระจายเลยลูก
เฮ้ย หล่อได้อีกเนาะ
เมื่อวานเมื่อวานยังดูธรรมดาเลยจะเถิบด้านหน้าหน่อยลูก
แหมไม่ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากเดินเข้าใกล้เลยอ่ะ
อ่ารับ gift set
อ่า
<laughs> ทุกคนจะได้ gift set จากคุณพี่
ขอบคุณมากครับ
ที บี สิบเอ็ดนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากนะคะอุ้ยขอบขอบขอบมาก
น้องมิกซ์
ไปถอนมาจากต้นกระถินหรือเปล่าลูก
จากคณะศิลปศาสตร์นะครับ
อุ้ยขอบคุณมาก
อ่าอ่าอ่ามาอ่ามา
โอ้โหไม่หยุดครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่หยุด
หมดยางหมดยาง มีอีกไหม
หมดยังจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
มีอีกไหมคะ มาได้อีก
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคิ้ว
ชอบมากเลย
เขาเขาอาจเขาเป็นคิ้ว โอ้โห เฮ้ย นี่เปาะ
นี่มันแบงก์กงเต็กนี่หว่า
เออนั่นน่ะดิ
ไม่ใช่ครับ
มิกมันมาก
ขอบคุณมากครับ
นะสนุกมากเลยเห็นพี่ๆเขาแบบว่าเฮฮาตามกันไป เนื่องจากว่าเป็นคนสุดท้ายของประเภทเพลงไทยสากลก็อยากจะให้เป็นตัวแทน
เออ
อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำกิจกรรมกับ TU Band คะ
อ๋อคือ ผมเป็นคนที่เล่นดนตรีมาตั้งแต่จำความได้ดีกว่าครับและ
อืม
ผมก็เล่นเครื่องดนตรีมาหลายชนิดแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยทำก็คือร้องเพลงนะฮะ
อืม
ก็ตั้งแต่เข้าธรรมศาสตร์มาได้นี่ก็ TU Band เป็น เป็นเอ่อองค์กรหรือว่าเป็นชมรมหนึ่งที่แบบให้โอกาสดีๆสำหรับคนหลายๆคนซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็อยากจะลองเริ่มต้นสิ่งที่ผมคิดว่า ผมคิดว่าผมตั้งใจอยากจะทำแล้วก็ผม มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำตั้งนานแล้วก็คือขอบคุณ T U Band มาก ๆ ที่เอ่อทำให้ผมได้มายืนณจุดๆนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้ TU Band ครับ แล้วคิดว่าพอเรามาได้เนี่ยเราเราคิดว่าเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ หรือตอนนี้จากการประกวดเนี่ยเราได้รับอะไรกลับไปบ้างแล้ว
อ่าหนึ่งเลยนะครับก็คือได้ได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำแล้วการขึ้นมาบนอ่าอ่า
อืม
singing concert แบบนี้นี่คือผมคิดว่าก็เป็นความใฝ่ฝันของคนหลาย ๆ คนที่ชอบที่รักการร้องเพลงอะครับแล้วก็อย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือมีรู้จักพี่ๆเพื่อนๆดีๆ
อืม
หลาย ๆ คนที่เขารักในเสียงดนตรีเหมือนเรา ก็คือเรารู้จักกันผ่านเสียงเพลงอะครับซึ่งก็สร้างสังคมที่ดีได้สังคมหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่แบบได้รู้จักกับพวกพี่ๆเขาและได้มาอยู่ในชุมนุมนี้ครับ
โอ้โห
ครับ
สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
รอได้อีกครับอืม
ก็ เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับน้องๆหลายๆคนที่ถึงแม้ปีนี้อาจจะยังไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับ TU Band นะคะ
อ่า
ยังมีอีกหลายปีเลยนะคะ ก็ยังมีโอกาสเราเปิดรับสมัครนักร้องกันทุกปีค่ะ เพื่อมาร่วมกิจกรรมกับเรา ไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่านเข้ารอบประกวดมาเป็นนักร้องนะ
อ่า
มีอีกหลายตำแหน่งเลยใช่ไหมได้เจอเจอไหม
มีครับก็คือมีตั้งแต่
ครับ
costume มีตั้งแต่เสื้อผ้า fitting ตั้งแต่เครื่องดนตรีนะครับ หลาย ๆ ตำแหน่งก็คือยังยินดีต้อนรับเพื่อน ๆ ทุกคนที่สนใจอยู่นะครับ
ค่ะก็เป็นการเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะในการทำงานร่วมกันก่อนที่จะออกไปพบเจอโลกของจริงในการทำงานนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
ขอคะแนนหน่อยค่ะปั๊บ
มิกซ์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 
มิกซ์โอ้ยขอโทษขอโทษ
เออ ปั้นขอคะแนน
ก็
อ่ะ
<laughs> โอเค
ครับ
ขอซิ ขอซิ
ครับก็เอ่อขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่อยู่ฟังนะครับ ผมก็รู้สึกยินดีมากที่ได้ขึ้นมาร้องบนเวทีนี้ ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ผมด้วยนะครับ มิกนะครับ มาจากท่าพระจันทร์นะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องมิกซ์ด้วยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะมิกซ์
ทีบี สิบเอ็ด นะครับ น้องมิกซ์ศิรวิทย์เงา
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆก็จะได้เจอพวกเขาอีกนะคะ
รุ่งเรือง เขาเป็นทั้ง cute boy และเป็น lead ธรรมศาสตร์ด้วยนะ
เป็นคิวบอยด้วย
เออเป็น